เมื่อคืนคนโก้ไลฟ์ทุกคนเธอไลฟ์เซ็นเอ่อเซ็นของค่ะเซ็นเสื้อแล้วใดๆน้องก็เล่านู่นนี่นั่นใดๆน้องวันนี้น้องจะพาเอ่อวงพาทุกคนไปไหว้ปู่มเหสักเหรออืมที่ที่อะไรนะที่เวลาไปไหว้หรือไปอะไรอย่างเงี้ยเขาจะถวายใช้ปุ่มใช้คำพูดถูกไหมเนี่ยเนาะนั่นแหละถวายดาบหรืออะไรอย่างเงี้ยที่น้องเคยไปมีน้องปายด้วยอ่ะอืมน้องบอกศักดิ์สิทธิ์มากไม่เคยไปจริงๆบุ๋มไม่เคยอันนี้เขาอยู่ด้วยกันทุกช่วงเวลาจริงๆเนาะเห็นไหมเวลาเขาเล่าอะไรมันจะต้องมีปายเข้ามาด้วยบอกแล้วนะนุกปายเขาเป็นคนมีบุญทำอะไรเขายากทุกคนเขาต่อบุญเสริมบุญตลอดใครคิดไม่ดีหรือทำไม่ดีกับเขาสุดท้ายมันจะแพ้ภัยของมันเองไม่ว่าจะอะไรเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ตามมันจะแพ้ภัยของมันไปเองน้องพรุ่งนี้น้องก็วันนี้แหละน้องก็จะพาเอ่อพาวงพาทีมงานไปไหว้อะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมชอบตรงที่เอ่อสตอรี่เขาจะต้องมีปายด้วยตลอดไม่ว่าสตอรี่นุกหรือของปายเขาจะมีกันและกันตลอดอ่ะอืมน่ารักเขาอยู่ด้วยกันทุกช่วงเวลาจริงๆน้องเล่าประวัติที่น้องไปไหว้กับปายคือเนาะพูดอยากมีอะไรจะเล่าอยากเล่าให้ฟังอยู่เรื่องหนึ่งแต่เล่าไม่ได้มันจะยาว
เดี๋ยวเราเปิดแล้วเราอ่านชื่อจากในนี้ก่อนได้นะ
แม่ แม่ แม่จำที่เกิดบอกแม่ได้ปะที่ตอนเกิดอยู่ขอนแก่นแล้ว ตอนปลายๆมาส่งเกินอ่ะตอน
อ๋อวันนี้คุณลนเล่าคุณลนเล่าเล่าอีกรอบไหมล่ะ
ก็วันพรุ่งนี้ผมจะพาเพื่อนเพื่อนไปไหว้ที่ศาลศาลปู่มเหสักศักดิ์สิทธิ์มากครับอยากจะพาไป คือมันมีวันหนึ่งที่ผม
สี่ L
ปล่อยเพลง แล้วตอนนั้นไปปลายเป็นพนักงานนะครับ เหมือนกับเคยพูดหรือเปล่าวะเออนั่นแหละ แล้วไปปลายวันนั้นอ่ะบอกให้รบกวนให้ไปปลายไปส่ง อยู่บขสสาม
โทษนะ
อยู่บขสใหม่
ถามหน่อยแล้วตอนที่คุณนนท์ไปกับออฟน่ะอันนั้นคือก่อนหรือหลัง
อันนั้นหลังครับ
หลังจากที่ไปมาแล้วอีกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่นาน
เอ้ยอ๋อหลังช่วงนั้นกำลัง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 จะมีกระแสแล้วนั่นน่ะ
อ่าฮะ
ก็อันนั้นไงเพลงนั้นไงผมก็เลยบอกว่าไอ้ผมก็พูดแบบที่พูดกับผู้พี่นี่แหละว่าเอ้ยเออเออใช่ใช่ใช่
ขอโทษนะคะนะอุ้ย
วัน
ฮะ
วันที่ก่อนจะมีกระแสพี่ก็มาไหว้ตรงนี้แหละอะไรเงี้ยก็เลย
อืมอืมอืม
ก็เลยไปไหว้ก่อนที่เพลงเพลงเร็วอะเพลงอะไรนะกับป๊อปอะสุขสันต์เมื่อครบรอบวันเจ็บออก ขาดเนาะ
ไม่ไม่ไม่พี่โยนไปแล้วมันความพี่ก็เลยกลัว
นะครับก็พรุ่งนี้ผมจะพาทีมงานมิสแบนไปไหว้นะครับ
แล้วนุกได้ได้ไปไป อันซื้อดาบไปถวายใช่ไหม
ใช่เนี่ย ก็คือรอบนั้น รอบนั้นมีเงินติดตัวอยู่หกร้อย
อืม
มีหกร้อยแล้วผมจะต้องจ่ายค่า ค่ารถค่า ค่ารถรถบัสอะรถค่ารถทัวร์ ไปแล้วทีนี้ไปมันก็เลยเป็นพนักงานเออไปไปส่งคุณหน่อยวะ ส่งคุณไปส่งขึ้นรถบขสหน่อยอะไรเงี้ย พอไปไปไปส่งผมปั๊บใช่ไหมล่ะไปมันก็เหมือนจะจะกลับบ้านด้วยแล้วก็จะเลยกลับมันสิแม่
อ่า
แล้วผมก็เลยเออไปมันก็เลยเอ้ยไอ้นุ๊กมึงรู้ไหมเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเขาเขาเขาลือกันว่าแบบ ศักดิ์สิทธิ์มาก ผมก็เออ เออเออก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนเพราะเวลามันยังไม่ได้นี่ไง เวลามันยังไม่ขึ้นเออมันยังไม่ถึง ผมก็เลย ปายก็เลยพาแวะเลยแล้วผมก็เลยเออก็ลงไปไหว้ทีเนี้ยอย่างที่ผมบอกว่าผมมีเงินแค่หกร้อยนะทุกคน ผมก็เลยเออก็เลยลงไปไหว้กับปายแล้วทีเนี้ยมันมีป้าคนนึงที่เขาอยู่ประจำถ้า เอฟ ซี เคยมา เอฟ ซี จะรู้นะครับ ป้าเขาป้าเขาจะอยู่ประจำอยู่แล้ว อืมอ่ะขอบคุณครับ ไปปายก็เลยพาผมลงไปไหว้ ซึ่งผมมีเงินแค่หกร้อย
กินด้วยกันกินด้วยกัน
แล้วมันมีป้าคนหนึ่งที่ที่อยู่ตรงนั้น คอยเอาคอยเอาดาบคอยเอาอะไรอย่างเงี้ยให้ให้กับอ่ามันจะเป็นปูมเหสักและเขาจะมีดาบที่ต้องซื้อถวายป้าเขาเดินออกมาถวายบอ
บอกเขาไปขายบ่
ถวายบอผมก็เลยถามว่าเออต้องซื้อบอครับเออต้องต้องเขาเรียกว่าอย่างบูชาบอครับป้าก็เลยบอกว่าห้าร้อยบาท ผมมีเงินอยู่หกร้อยทุกคน แต่ผมไม่รู้ว่าผมคิดอะไรปลายมันก็เลยสะกิดผมศักดิ์สิทธิ์นะมึง บูชาเลยไปสัน ผมก็เลยบูชา พอบูชาบูชาห้าร้อยเนาะเหลือหนึ่งร้อยบาท เหลือหนึ่งร้อยบาททีนี้ผมก็เลยเอาเอาดาบเนี่ยไปวางไว้อยู่หน้าปูมเหสัก วางไว้แล้วผมอ่าก็ไหว้เสร็จเนาะลุกกำลังจะเดินออกไปก้าวที่สองป้าแม่งเก็บดาบ <laughs> ป้าเก็บดาบคือคิดในใจปู่มเหสักคุณน่าจะยังไม่ยังยังไม่ได้เอาดาบหรอกแกเอาไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมเลยคิดว่าเฮ้ยปายแม่ง เขาน่าจะโกหกเราเนี่ยเขาน่าจะโกงเงินเราเนี่ย ผมก็ผมก็ยังไม่ได้อะไร ก็ผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันมีกระแสกลับไปผ่านไปอีกไม่อีกไม่กี่เดือนเองแล้วก็ดังเลย แล้วดังก็ผมก็ไปงานกับไปโดยที่ไม่ ลืมไปว่าว่าเราไปพูดไว้ว่าถ้าผมดังเพลงถ้าผมดังแล้วผมจะกลับมาไหว้อีก เป็นปีสองปีอ่ะ แล้วก็มีคนคนหนึ่งมาบอกว่าเออ ไปไหว้เขานะมันมีอีกคนมันมีคนคนหนึ่งที่แบบ องค์อะไรก็ไม่รู้แต่ตัวดำๆน่ากลัวมากอะไรเงี้ยกลับกลับมาไหว้เขาหน่อยอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดถึงแกผมกลับมาไหว้ ก็จนถึงอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ครับ
เราเริ่มไลฟ์